ช่วงเวลาดีๆกับการแบ่งปันเรื่องราวที่ทำให้คุณอมยิ้มไปกับเรา ในรายการ Post It รายการนี้มีแต่คิดบวก ที่นี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะผู้ฟังต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการ Post It ค่ะ รายการนี้มีแต่คิดบวกนะคะ ที่นี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมการผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ เช่นเคยเลยนะคะ ดิฉันริสาตระกูลเนียความด้วยคุณเอพานุมาตร หัตถบุญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไนท์สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะกับ Post It และเราทั้งสองคน
ค่ะ
วันนี้มีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ฟังกันต้องบอกว่า
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลางเดือนเดือนที่สิบเอ็ดกันแล้ว
ใช่
นะเหลืออีกแค่เดือนครึ่ง
เดือนกว่า เออเออ
ก็จะปีใหม่กันอีกแล้วคุณไนท์
เดี๋ยวจะไปไวมาก
เออ
<laughs> จะไปไวมาก
จะแบบ จะว้าปอะ
แต่ว่าเดือนนี้อาจจะแบบไม่มีวันหยุดเล็กน้อย
เออก็อาจจะเหนื่อยกันเต็มที่หน่อยอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวพอข้ามไปธันวาคมแล้วเนี่ย
อืมอืม จะไวมาก
จะพริบตาเดียว
ใช่แล้วค่ะอืม
นะคะทุกคนก็จะได้แบบว่าปีใหม่
เออว่าปีใหม่เนี่ยเขาให้หยุดเพิ่มด้วยนะ วันที่สองมกราคม
อ่ะใช่ใช่ใช่ ก็จะเป็นวันหยุดยาวแบบห้าวันไหมคุณไนท์
ใช่ห้าวัน หลายคนอาจจะลาค่ะ ลาเพิ่มเลย
เออ ต่อเนื่อง
เพราะว่ามันจะเหลือแค่เท่าไหร่นะสองวันใช่ไหม
มันจะเป็นติ่งอยู่อ่ะก็เพิ่มกันไป
อืม ค่ะ
นะคะเพราะว่า
<laughs>
<laughs> ถ้า
บ้านไกลไปก่อนเลยนะ
อ่ะใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวกระจุกกันเนี่ยอืม
มันจะติดอะเนาะ
ใช
การเดินทางเพราะฉะนั้นต้องวางแผน
่ เออเออ ค่ะ
เอออย่างที่คุณไอซ์บอกถ้าบ้านไกลไปก่อน
ไปก่อนเลยนะ
กลับทีหลัง
กลับทีหลัง
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะก็ดูกันนะคะว่าใครลางานอะไรยังไงได้ไหม
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
นะแล้วก็มาติดตามรายการของเรานะคะซึ่งวันนี้ Post It รายการนี้มีแต่คิดบวกเนี่ยก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ฟังกันทั้งสองช่วงเช่นเคยช่วงแรก
ค่ะ
Post Alert ค่ะ
เรื่องการกินอยู่แล้วค่ะคุณเอวันนี้อยู่กับการกินวนเวียนตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม ฮิวใจ
ใช่ เออ
อืม
เป็น solo dining นะคะ หรือว่าการกินข้าวคนเดียวกำลังมาแรงมากๆ คือมาแรงจนกระทั่งธุรกิจร้านอาหารทั่วไปเนี่ยต้องปรับตัวให้มันมีแบบทานคนเดียวได้ค่ะ
ใช่ ที่นั่งอ่ะ
ใช
เดี๋ยวนี้เขา
่
advance มากคุณไอซ์คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะแบบว่า
คือเขิน
เออเคอะเขินกับการนั่งกินข้าวคนเดียวใช่ไหม
ไม่อยากกินปิ้งย่างจังเลยแต่แบบอยู่คนเดียว
อ่ะใช่นะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบว่าที่นั่งสำหรับแบบคนเดียวมีจอ
เออ อ่าอ่า อ่า
ให้ดู
เออเออเออ
แล้วเนี่ยเห็นไหมคนไทยถึงติดกันแบบ
การดูไปด้วยกินไปด้วยเออ
อ่ะใช่แต่มันเพลินนะ
ใช่อืมอืม
นี่แหละนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ากินข้าวคนเดียวนะเทรนที่กำลังมาแรงจนร้านอาหารเขาก็ต้องแบบ
อืม ต้องปรับตาม
ตามอ่ะ เออ
เออ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าไง บางทีแบบ เอ้ย มาคนเดียวอยากกินคนเดียวได้ไหมล่ะ
บางทีเนี่ยก็อยากจะไปเป็นหมู่คณะแหละแต่มันนัดไม่ได้ไง
ลม
เออเพื่อนแบบ
โดนเท
ใช่คือถ้าไม่ฉุกละหุกนะ
เออ
ไม่ได้หรอกคุณนายนัดล่วงหน้ากับกลุ่มเพื่อนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ จริงอ่ะ
นี่แหละก็เลยต้องทำแบบนี้นะคนเดียวไปเลยนะคะตามมาด้วยช่วงของ
ค่ะ ค่ะ
Post Time ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวของความบันเทิงในการช็อปนะ หรือว่า Shoppertainment นะคะ
อืม
ที่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องสนุกอย่างที่คิด
อืม
นั่นเองนะ จะเป็นอย่างไร
ค่ะ
เออเดี๋ยวมาติดตามบางคนเนี่ยฮิวใจด้วยการแบบช้อปปิ้ง
ใช่แล้วหลายแต่หลายคนเป็น
แต่มันอาจจะ เออ แต่มันอาจจะไม่สนุกก็ได้
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่า ว่าอย่างไรอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะแล้วช่วงต้นรายการนี้ค่ะ กับวิธีการเยียวยาจิตใจ ป้องกันอาการแตกร้าวเงียบๆในตัวเราค่ะ
อ่ามาติดตามเรื่องราวนี้กันนะคะต่อกันเรื่องราวของการชื่นชมจุดแข็งของคุณก่อนอันดับแรกเลยหากรู้สึกกำลังแตกร้าวจริงๆเนี่ยในสมองของคุณมักจะจดจ่ออยู่กับทุกสิ่งที่รู้สึกพังทลายก็คือความทุกข์นั่นเอง
อืม
คือมันจะรู้สึกกับความทุกข์ว่าแบบว่ามันยาวนานมากเลย
ใช่ไหมเราจดจ่อไง
คือฉันทุกข์ทุกข์นานมากเลยเนี่ยไม่ผ่านไปสักที
จดจ่อ
ค่ะแต่การโฟกัสอยู่กับสิ่งที่คุณเก่งจะช่วยให้สมองของคุณเนี่ยมีหลักมีหลักฐานนะว่าคุณสามารถรับมือกับความท้าทายนี้ได้ผู้ที่ใช้จุดแข็งของตัวเองเป็นประจำเนี่ยก็จะมีแนวโน้มในการปรับสภาวะทำให้มันแตกร้าวน้อยลงมากกว่า
อืม
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณเอ
อืม
อืมต้องทำยังไง
นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ลองดูว่าในแต่ละวันเนี่ยให้จัดการงานที่น่าเบื่อหนึ่งอย่าง โดยใช้จุดแข็งของเราเอง สังเกตว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
เอ่อ บางอย่างเกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงด้วยทางใดทางหนึ่งเนี่ยให้ลองสังเกตดูว่า
เออเออ
เอ๊ะมันเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีขึ้นไหม
อืม
เรารู้สึกว่า
อืม
เอ้ย มันเสร็จไปเป็นอย่างๆ อะไรเหล่านี้มันช่วยได้
อืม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  ใช
นะ มัน่ดีกว่าแบบหลายๆอย่างไม่เสร็จ อันนั้นไม่เสร็จ อันนี้ไม่เสร็จ มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราไม่ ไม่สำเร็จอะไรสักอย่างเลย
งั้นทำให้มันเสร็จอย่างเดียวก่อน
อ่า อย่างเดียวก่อน
อ่า
อะไรแบบนี้นะคะ ลอง ลองดูว่า เอ่อ มันจะเปลี่ยนแปลงตัวเราได้ไหม เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เยียวยาจิตใจของเราเองแบบเนี่ย
อืม
สิ่งเนี้ยฉันก็ทำสำเร็จนะ
อ่าถูกต้องก็คือสมมติว่าเรามีแบบหุยงานเยอะมากค้างๆเนอะเราแบบไม่รู้จะจัดการอันไหนก่อนอะลองเริ่มสักอันหนึ่งก่อนถ้าอันหนึงสำเร็จคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเออภูมิใจในตัวเองมากขึ้น
อืม อยากทำอันอื่นต่อๆไปอืม
เออใช่ อ่ะ
นั่นเองนะคะ ขอบคุณที่มาด้วยจาก
ค่ะ
bangkok bit news dot com ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้านะ กลับมาติดตามเรื่องราวของ Solo Dining นะคะ หรือว่าการกินข้าวคนเดียว ที่กำลังมาแรง
อืม ค่ะ
เนี่ย อาทิตย์ที่แล้วคือมีเพื่อนออนไลน์
เป็นออนไลน์แต่ก็ทานคนเดียวเหมือนกัน
เออ แต่ว่าอันนี้เนี่ยนะ
เออ
การแบบ Solo Dining เนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีเพื่อนออนไลน์ด้วยเหมือนกัน เพราะบางร้านติดจอแล้ว
อืมอืมอืม ติดจอให้ดู
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ค้นหาตัวตนเตรียมพร้อมเรียนรู้ศาสตร์สายวิทย์สุขภาพ ทั้งการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตกับคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สนับสนุนองค์ความรู้ให้มีความเชี่ยวชาญพื้นฐาน ด้านการพยาบาลเบื้องต้น การพยาบาลเด็กและวัยรุ่น การพยาบาลมารดา ทารก และการผดุงครรภ์ การพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ การพยาบาลชุมชน และการพยาบาลสุขภาพจิต และจิตเวช คุณพร้อมที่จะเรียนรู้และสร้างสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน รายละเอียดเพิ่มเติม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เอ็น ยู อาร์ เอส อี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม
หากคุณอยากเป็นไอดอลของคนยุคใหม่ มาสมัครเรียนกับเราสิคะ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เรามีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ควบคู่กับวิชาชีพครูที่เน้นปฏิบัติ เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตจริงให้กับผู้เรียน
โดยผ่านการขัดเกลาจากบุคลากรที่มีความสามารถและสื่อการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้เรียนมีโอกาสที่สามารถพัฒนาตัวเองในด้านความรู้ ความสามารถ และคุณภาพชีวิตที่ดี เหมาะสมกับไอดอลของคนยุคใหม่ โดยมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพ นักเทคโนโลยี บุคลากรทางการศึกษา สู่มาตรฐานสากล
สามารถสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที อี ซี เอช อี ดี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สี่ เจ็ด สอง สาม สร้างคนสู่สากลพัฒนาสังคมในยุคดิจิทัล
สร้างคนสู่สากลพัฒนาสังคมในยุคดิจิทัล
Post It รายการนี้มีแต่คิดบวก เปิดอ่านกระดานเตือนความจำในช่วง Post Alert
เข้ามาสู่ช่วงของ Post Alert นะคะ คุณไนท์มีเรื่องของ Solo Dining ค่ะ หรือว่าการกินข้าวคนเดียวที่กำลังมาแรงนะ จน
ค่ะ
ร้านอาหารต้องแบบต้องต้องทำโต๊ะอ่ะ
ปรับตาม ใช่
เออ ทำโต๊ะใหม่
โต๊ะแบบโซโล่นะ
ใช่
ใช่แล้ว <chuckles> ค่ะ
อ่ะ เป็นอย่างไร
คุณไม่ได้กินข้าวคนเดียว อยู่คนเดียวอีกแล้ว <chuckles> คือยังไงนะ เพราะนี่คือเรื่องปกติของชีวิตยุคใหม่แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
คือบางคนก่อนหน้านี้คือถ้าในอดีตที่ผ่านมาจะรู้สึกว่าแบบการไปกินข้าวนอกบ้านจะต้องไปกันแบบหมู่คณะอะ
ใช่ คือเขิน
ไปกันเป็นครอบครัวค่ะ
เขินมากกับการกิน
ชวนเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าอะไรนะ คนที่เก่งคือคนที่แบบไปดูหนังคนเดียว กินข้าวคนเดียวคือจะเลเวลไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้กินข้าวคนเดียวเป็นปกติ
เออ อ่าอ่าอ่า ใช่ แล้วก็ดูหนังคนเดียวก็ปกติแหละ
อืม ใช่
เออ แถมยังเป็นเทรนด์ที่แบบหลายธุรกิจร้านอาหารต้องปรับตัวเพื่อรองรับคนมาคนเดียวแล้วมาทานคนเดียวแบบเรื่อยๆมากขึ้นแล้วนะ ณตอนนี้
อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่บอกไปการทานข้าวคนเดียวอาจจะแบบไม่ใช่เรื่องชิลนะ เมื่อคุณอาจจะถูกถูกมองว่าแบบเฮ้ยไม่มีเพื่อนเหรอ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวนี้แบบชาบูคนเดียวยังกินได้อะคุณไนท์
ใช่มีคนมากินชาบูคนเดียวเห็นอยู่เนาะ
เออ
แต่มันก็มีหม้อที่เป็นแบบคนเดียวอะคุณเอ่
ใช
เนาะ เป็นเคาน์เตอร์บาร์อะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนะคะ การไม่มีคู่เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ไม่ได้แบบใช้ชีวิตแบบครอบครัวใหญ่เนาะ ไม่ต้องไปไหนมาไหนกับเพื่อนตลอดเวลา หรือแม้แต่การอยู่คนเดียวเกือบตลอดเวลาเนี่ย เป็นเรื่องปกติเหมือนกันค่ะ
อืม
การกินข้าวคนเดียวก็เลยไม่ได้แปลว่าเราจะโดดเดี่ยวเสมอไป เพราะว่าหลายคนเนี่ยเลือกใช้ช่วงเวลาการทานข้าวคนเดียว เพื่ออยู่กับตัวเอง แน่นอนว่ากินข้าวคนเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเห็นมากขึ้นในปัจจุบัน มีตัวเลขยืนยันด้วยนะ ผลสำรวจจากแพลตฟอร์มการจองร้านอาหารอย่าง Open Table ค่ะ ที่อเมริกาเขาก็จะมีคนจองโต๊ะเพื่อกินข้าวคนเดียวเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
อ๋อ
ใน สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ส่วนเยอรมนีเองเนี่ยมีการจองโต๊ะการทานข้าวคนเดียวเพิ่มขึ้น สิบแปดเป เปอร์เซ็นต์ สหราช สหราชอาณาจักรเองเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีการวิจัยของที่ญี่ปุ่นนะคะ พบว่าคนญี่ปุ่น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กินข้าวคนเดียวเป็นประจำ อันนี้อาจจะแบบ เอ่อ เข้าใจได้คนญี่ปุ่นเพราะว่ามีความรีบร้อนเหมือนกัน
ใช่ ไม่ แต่ว่าทีนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงคนญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
คือเขาจะกินข้าวเป็นเซต
อ่าเป็น เป็น box set อะไรอย่างงี้
อยู่แล้ว ใช่ ไหมคือเป็นของใครของมันน่ะ
เออเออ
เออ
เป็นเบนโตะ
เออ แต่คนคนไทยติดกินข้าวเป็นหมู่คณะเนาะ
งี้ ใช่
<chuckles> เป็นครอบครัว
เออ เป็นหมู่คณะ ก็เลยแบบเขินๆเวลาจะไปแบบทานคนเดียว
ใช่
อืม นอกจากนี้เนี่ยมีผลสำรวจในเรื่องของผู้บริโภค หนึ่งพันสองร้อย รายนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละ
อืม
บริษัทวิจัยทางการตลาดของ Mintel นะคะ บอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยรู้สึกสบายใจมากกว่านะ ที่ไปกินข้าวคนเดียวค่ะคุณ คือปรากฏการณ์นี้จะเรียกว่า solo dining เนี่ยแหละค่ะ ทำให้ร้านอาหารทั่วโลกจะต้องปรับตัวกันยกใหญ่ คือบางร้านปรับมานานแล้ว เออ นะคะ แล้วก็บางร้านเนี่ยเพิ่งมาปรับนะตอนนี้ เอ่อ เปลี่ยนจากโต๊ะที่นั่งสองคนขึ้นไปให้เป็นแบบ table for one ไปเลย
ค่ะ
โต๊ะสำหรับกินคนเดียวนะคะโดยขณะเดียวกันเนี่ยการจองโต๊ะในรูปแบบแต่ก่อนเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนมาจองเป็นแบบที่นั่งแทน
อืม
ไม่ได้จองเป็นโต๊ะ
ค่ะ ก็เคาน์เตอร์บาร์ไง ใช่ไหมเออเป็นที่นั่งแบบนั้น
เออเออเออ ใช่ ทั้งนี้เนี่ยยังต้องมีการปรับเมนู แล้วก็ราคาให้เหมาะสมกับ solo dining ด้วย หรือบางคนมากินคนเดียวก็จะไม่ใช่ราคาแบบเหมือนหมู่คณะอะไรเงี้ยคุณ
ค่ะ
เพราะว่าคงมีคนไม่น้อยนักนะ อยากที่จะกินแบบปลาทั้งตัวหรือว่าอาหารเซตใหญ่
เออ
คืออยากกินแบบเซตนั้นแต่ว่าไม่ได้กินเป็นครอบครัวเพื่อนอะไรเงี้ย อยากกินคนเดียวค่ะ
อืม
อยากกินเซตนี้จังเลย
ก็ต้องแบบว่าทำเป็นขยับเออ
เป็นอีกเซตหนึ่ง
เป็นเป็นแบบ
เป็นโซโล่เป็นโซโล่
มินิลงมา
อืมอืมค่ะ
อืม
คือบางร้านอาหารเองก็เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพื่อรองรับเหล่าบรรดา เอ่อ คนที่มาทานอาหารคนเดียวอย่างเงี้ยแหละค่ะ อย่างเช่น Avant Garden นะคะ หรือว่า Vegan เนี่ยแหละค่ะ อ่ะ ร้านอาหารในนิวยอร์กเองตั้งใจเลยนะ ที่จะเปลี่ยนแปลงร้านแล้วก็ออกแบบคอร์สอาหารสำหรับคนเดียว โดยเฉพาะในราคา หกสิบห้า เหรียญสหรัฐนะคะ กับ สี่ คอร์สเมนูที่มาเสิร์ฟบนโต๊ะ ซึ่งจะมีการแบบตกแต่งในธีมการเดินทาง
ค่ะ
เมื่อสั่งค็อกเทล บาร์เทนเดอร์เนี่ยก็จะเดิน เอ่อ มาพร้อมกับ mix ให้กับคน เอ่อ ให้มาถึงโต๊ะข้างข้างข้างโต๊ะเลย หรือว่าอย่างร้านอาหารที่เมืองลูเซิร์นสวิตเซอร์แลนด์เองเนี่ย
อืม
คือก่อนหน้านี้เขาก็มีคนมานั่งทานคนเดียว แทบจะแบบไม่ ไม่มีโต๊ะที่แบบมี สองสาม คนขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นคนเดียวมาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มีการปรับรูปแบบการเสิร์ฟอาหาร
เออ
อย่างไรก็ตามมีบางร้านเองเนี่ย เขาก็บางทีเนี่ยเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะปรับตัว มันก็มีดราม่าเหมือนกัน
อืม คือมันต้องปรับยกใหญ่เหมือนกันนะคุณไอซ์ จากโต๊ะที่แบบว่า
อืม
คือ คืออาจจะแบบ สี่ คน หกคน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเขารองรับลูกค้าแบบ อ่ะ มาสี่คนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่
อะไรอย่างเงี้ยนะเออ
เออ
แต่พอจะมาปรับเหลือที่เดียวเนี่ย ท พื้นที่อะ เพราะ ใช่ไหม เพราะว่าความห่างของโต๊ะก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ มันยาก
คือมันก็จะมีแบบดราม่าเล็กน้อยอะไรเงี้ย ในกรณีที่แบบที่อังกฤษเองเมื่อปีที่ผ่านมา ร้านมิชลินสตาร์อย่างที่ลอนดอนนะคะ เขาก็มีการคิดราคาเต็มแบบ full course dinner สำหรับสองคน
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็น fix cost เอาไว้เมื่อลูกค้าคนนั้นคือจะไปคนเดียว
อืม
เออคือราคาราคาเนี้ยก็จะเป็นราคาสำหรับคนเดียวเหมือนกัน
อืม
คือราคามันก็แบบ สองคนมันก็จะอะไรเงี้ยนะ
ใช่ไหม อืม
อืมจนทำให้เกิดการถกเถียงกันในวงกว้าง ในไทยเราเองเนี่ยก็มีการปรับตัวจริงๆเห็นเยอะแล้วแหละในไทย
ใช
เพราะว่าจริงๆไม่ว่าจะมีสี่โต๊ะห้าโต๊ะอะไรเงี้ยก็นั่งคนเดียวได้
่ นั่งคนเดียว
ก็นั่งได้เหมือนกัน
คือคนไทยเดี๋ยวนี้ไม่ ไม่รอแล้วอะ เมื่อก่อนอาจจะรอแบบว่าช่วงเวลาพิเศษอ่านัดกัน
เออเออ
นัดเพื่อนไปกินข้าว อ่า ช่วงเวลาพิเศษวันเกิดหรือนั่นนู่นนี่
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้คือ
อยากไปก็ไปเลย
คน ใช่ คนไทยไม่รอแล้ว
ไม่รอ
คือฉันอยากกิน ฉันหิว
ค่ะ
อา อยากกินไป ไม่เป็นไร ไปคนเดียวก่อนได้
ใช
ไปเซอร์เว่ย์ อย่างเงี้ยเนาะเออ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่แบบไปกินข้าวคนเดียวในร้านอาหาร อย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะมีเยอะ
ใช่แล้ว ก็ไม่แปลกอะไรในปัจจุบันนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
ขอบคุณที่มาในบทความนี้ด้วยนะ แบรนด์เอท ดอท คอม ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะคะ กับเรื่องราวของ Shoppertainment นะคะ กับความบันเทิงในการช็อปเนี่ย
อืม
อาจจะไม่ใช่เรื่องสนุกอีกต่อไปแล้วก็ได้
ค่ะ
คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษาใน ห้า สาขาวิชาหลัก สาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ เรียนรู้งานบริหาร ออกแบบ เขียนแบบภูมิทัศน์ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เรียนรู้ด้านการผลิตและการแปรรูปอาหาร สาขาประมง เรียนรู้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ส่งเสริมการทำประมง สาขาผลิตพืช เรียนรู้การปลูก ดูแลผลิตเมล็ดพันธุ์พืช และสาขาสัตวศาสตร์ เรียนรู้ทักษะการผลิตสัตว์เศรษฐกิจ
และหากคุณอยากเรียนรู้ทักษะทางการเกษตรมากกว่านี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า สี่ สาม หรือคลิกดูรายละเอียดและสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ อี จี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
Engineering the Future เมื่อความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ควบคู่กับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ตอบโจทย์กระแส อี วี ระบบราง พลังงานทางเลือก อิเล็กทรอนิกส์ อากาศยาน งานด้านโยธา ไฟฟ้า เครื่องกล นวัตกรรมสิ่งทอ และอีกหลากหลายองค์ความรู้ รวบรวมไว้ที่นี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท เอนจิเนียร์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์
Post It รายการนี้มีแต่คิดบวก เรื่องดีๆที่อยากแบ่งปันในช่วง Post Time
โพสไทม์ในช่วงนี้นะคะ มาติดตามเรื่องราวบทความที่น่าสนใจกันดีกว่า เมื่อการช้อปปิ้งเนี่ย อาจจะไม่ใช่ความสนุกอีกต่อไปคุณเอ
ใช่แล้วค่ะ นะหรือว่า
อืม
Shoppertainment นะคะ เป็นความแบบ เออคือ
คืออย่างที่บอกไปเมื่อต้นรายการคุณเอบอกไปแล้วว่าบางคนเนี่ยต้องฮีลใจด้วยการช็อปแน่นอน
ฮีลใจ เออ บางทีมัน มันเครียดอะ
ช็อปอย่างเมามันและการสนุกสนาน
อืม <chuckles> ใช้คำว่าสนุกสนานด้วยนะจริงๆแล้วนะคะ
<chuckles> อืม
อีกด้านหนึ่งของความบันเทิงนะ ที่ไม่บันเทิงอย่างที่คิดเลย แต่ว่าอย่างไรก็ตามแล้ว เหรียญเนี่ยย่อมมีสองด้านเสมอ
ค่ะ
ความสนุกสนานแล้วก็แรงกระตุ้นจาก Shoppertainment นะคะ ก็อาจจะนำมาซึ่งผลกระทบในเชิงลบที่น่ากังวล
อืม
ต่อทั้งตัวผู้บริโภคเองแล้วก็ผู้ประกอบการด้วย
ค่ะ
นะคะ กระตุ้นการซื้อแบบหุนหันพลันแล่น
อ่า
หัวใจของ Shoppertainment นะคะ ก็คือการสร้างความรู้สึกแบบเร่งด่วน
อืม
ความกลัวที่จะพลาด
สามชิ้นสุดท้ายค่ะ
ใช่
กดเลยค่ะ เอฟ เอฟ เลยค่ะ
เออ ไม่มีแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
<chuckles> หมดตะกร้าแล้วค่ะ
เนี่ยแหละ สุดยอดเลยนะคะ
อืม
กลยุทธ์การตลาดแบบนี้นะซึ่งการแบบผ่านโปรโมชั่นพิเศษนะ
ค่ะ
ที่มีเวลาจำกัดหรือว่าสินค้าราคาพิเศษที่มีเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้น
อืม อืม
สิ่งนี้เนี่ยกระตุ้นให้ผู้บริโภคค่ะ ตัดสินใจซื้ออย่างรวดเร็วโดย
ค่ะ
ขาดการ เขาเรียกว่าไตร่ตรอง
ว่าจำเป็นไหมนะ
เออ
อืม
ฉันจะต้องมีไหม
ต้องใช้ไหม
<chuckles>
อืม
เผื่อ เผื่อ เนี่ยแหละติดกับดักเผื่อ
เออเออเออ ซื้อเผื่ออืม
เออเผื่อพรุ่งนี้ละกัน เผื่ออะ
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย เผื่อต้องใช้
อืมอืมอืม
นะคะนำไปสู่การใช้จ่ายเกินตัว แล้วก็ปัญหาทางการเงินในที่สุดนั่นเอง
ค่ะ
คือไม่ได้ดูว่าฮีลใจไหม จำเป็นไหม
<chuckles>
อะไร
เออ
นะคะ ผู้บริโภคเองเนี่ยจำนวนมากก็ซื้อสินค้าโดยไม่ได้วางแผนล่วงหน้าหลังจากที่ดูวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดบนโซเชียล
ค่ะ
นะ TikTok นะ อะไรแบบนี้นะ
อืม
ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นแบบหลายเทรนเลย
เออ ใช่เป็นกระแสขายของเนาะอืม
ที่มาแบบ ใช
อื่ม อืม
นะคะ แล้วก็อาจจะได้สินค้าที่ไม่ได้ต้องการจริงๆ
อืม
อืม แล้วก็เห็นมีดราม่าเรื่องของการยกเลิกอะ
อ่าใช่เหมือนแบบ
เยอะมากคุณไนท์
สั่งมาเยอะมากเลย คือณตอนไลฟ์อะ
เออ
สั่งสั่งสั่งเข้ามา พอแบบไลฟ์จบแล้วเสร็จแล้วก็คือ cancel
เออ ยกเลิกอืม
อืม
หรือบางทีเนี่ยของไปส่งแล้วอะ คุณไนท์แต่เก็บเงินปลายทางไง
อ่าอ่า
อ่า ไม่มีคนรับโทรหาอะไรก็ไม่ติดของมันก็ต้องตีกลับอะ
เออ ใช่ใช
ก็แคนเซิลนะคะทีนี้ความเสี่ยงต่อการหลอกลวงแล้วก็สินค้าไม่มีคุณภาพนะคะ
่ อืม
อันนี้เราพูดถึงไลฟ์ทั่วๆไปเลยนะ
อืมอืม
การไลฟ์ขายของที่เน้นความเร็วแล้วก็ความบันเทิง แน่นอนว่าจะทำให้เราเนี่ยนะคะแบบ enjoy
เออ
เวลารับชมเป็นอย่างมากแล้วมันคล้อยตามอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม เอาคนนั้นซื้อคนนี้ซื้อฉันยอมไม่ได้หรอก
อืม อืมอืม
เออ มันเป็นความสนุกสนานนะ แต่ว่าอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้เราเนี่ยได้ของที่ไม่มีคุณภาพของปลอมหรือว่าโฆษณาเกินจริงนะคะ
ค่ะ อืม
มาหลอกขายได้ง่ายขึ้น จะตรวจสอบข้อมูลก็ทำได้ยากค่ะ ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาของ
อืม
flash sale
ค่ะ
เออ ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะ ถ้ามีการซื้อในปริมาณเยอะๆ
อืม
หากเกิดปัญหาพร้อมๆกัน อาจจะทำให้การรับผิดชอบเนี่ยเป็นไปได้ช้า หรือว่าไม่มีการรับผิดชอบใดๆเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายให้แก่ผู้ซื้อโดยตรง แต่ว่ายังทำลายความน่าเชื่อถือของร้านค้าออนไลน์ที่ดีรายอื่นๆอีกด้วย
อืม
เออ บางทีเนี่ยแบบ
อืม
อืม โอ้ เครื่องใช้ไฟฟ้านี่เป็นเรื่องที่พูดกันยากอะ
คือแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็ยอมซื้อทางออนไลน์กันด้วยนะ
ใช่ไหม
เออแต่ก่อนนี้ไม่ได้เลยนะว่าซื้อทางออนไลน์จะแบบเอ้ยไม่เห็นของจริงเลยอ่ะมันจะพังไหม
เออ ต้องไปดู เออ
ส่งมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยอืม
เดี๋ยวนี้อาจจะเป็นเพราะว่าราคาที่ถูกลงด้วย
อืมถ้าซื้อออนไลน์จะถูกกว่า
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีแบบว่า
อืม
โอ๊ย ไปดูมาบ้างแล้ว หรือว่าเห็นแบบรีวิวแล้วอะไรแล้ว
อืม
คนถึงต้องดูรีวิวไงคุณไนท์
อืมใช
นะคะ
่
แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่า เฮ้ย มันของแท้ไหมอะไรไหม
อืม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 
ของเป็นยังไง
ค่ะ
ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยการสร้างพฤติกรรมเสพติดการช้อปปิ้งนะคะ หรือว่า Shoppertainment เนี่ย ก็อาจจะเป็นกับดักที่ทำให้การซื้อกลายเป็นการเสพติด เมื่อการซื้อของที่ถูกผูกติดกับความรู้สึกสนุกและการเป็นแบบเป็นที่ยอมรับอะในสังคม
อืม ฉันมีค่ะเธอต้องมีไหมเธอมีไหมนะ
เออ ฉันได้นะ
อืม
อันเนี้ยฉันได้นะ ประมูลแข่งกัน
<laughs> ฉันกดได้อืมอืม
เออ ฉันกดได้เออ อะไรอย่างเงี้ย ผู้ที่มีแนวโน้มอยู่แล้วก็อาจจะใช้การช้อปปิ้งเป็นเครื่องมือในการระบายความเครียดนะคะ หรือว่าความรู้สึกโดดเดี่ยว ซึ่งจะนำไปสู่วงจรของการใช้เงินเกินตัว หนี้สิน แล้วก็ปัญหาสุขภาพจิตที่ร้ายแรงขึ้น
ค่ะ
การตลาดที่ขาดจริยธรรมและการบิดเบือนข้อมูลค่ะ ซึ่งในโลกปัจจุบันเนี่ยที่มีการสร้างคอนเทนต์อย่างรวดเร็ว เหล่าผู้ซื้อนะคะ อ่า เหล่าผู้มีชื่อเสียงสิอาจจะบกพร่องในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพของสิ่งที่นำมาแนะนำนะ
อืม
อินฟูหลายๆท่านนะคะ
ค่ะ อืม
หรือบางคนเนี่ยอาจจะรีวิวสินค้าโดยไม่เคยใช้งานจริง หรือให้ข้อมูลที่บิดเบือนค่ะ เพื่อแลกกับค่าตอบแทนจากแบรนด์ ทำให้ผู้บริโภคได้รับข้อมูลที่ไม่เป็นจริง แล้วก็ตัดสินใจซื้อสินค้าที่อาจจะไม่เหมาะสมกับตัว ตัวเราเองอะนะคะ
ค่ะ
บางที อุ๊ย อินฟูใช้แล้วสวยจัง
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย โดยที่เราอาจจะไม่ได้พิจารณาว่า
อืม
เออ มันเข้ากับเราไหม
อืม
สกินแคร์ เครื่องสำอางต่างๆ เออ มันใช้สี คือเราโทนเดียวผิวเดียวกับอินฟูไหม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องพิจารณาหลายๆอย่างนะคะ ซึ่ง อ่า ช็อปอย่างมีสติในโลกแห่งความบันเทิงนะคะ การตลาดแบบ Shoppertainment เนี่ย ก็เป็นวิวัฒนาการของการตลาดที่ทรงพลัง แล้วก็ยังคงเติบโตไปได้อย่างแน่นอนนะนะ ในปัจจุบันนี้ในฐานะของผู้บริโภคเองการรู้เท่าทัน
อืม
แล้วก็ช้อปปิ้งอย่างมีสติเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ เราก็ควรจะถามตัวเองด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยต้องการสินค้านี้จริงๆ หรือแค่ซื้อตามอารมณ์การตรวจสอบประวัติของผู้ขาย อ่านรีวิวจากหลายๆแหล่ง ตั้งงบประมาณในการใช้จ่าย ก็จะช่วยให้เราเพลิดเพลินกับความบันเทิงจากการช้อปปิ้ง โดยที่ไม่สร้างผลเสียต่อตนเองได้ด้วย
ค่ะ
นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือ สนุกอะมันได้แหละ หมายถึงว่าเออช็อปสนุกพอสนุกพอที่แบบให้รู้สึกว่า
อืม
เอ้ยมันมันเป็นความบันเทิงเนาะอย่างชื่อก็บอกแล้ว Shoppertainment น่ะนะคะ
อืม อื อ ๆ ๆ ๆ
แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บทความแนะนำเลยว่าเราก็ต้องถามตัวเองด้วยว่ามันจำเป็นกับเราจริงๆไหม บางทีซื้อมากอง
อืม ซื้อมาทำไมนะ งง
<laughs> เออซื้อมากองไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเอ่อหลายๆอย่างด้วยอย่างที่ดิฉันบอกไปแล้วว่าอ่านรีวิวเยอะๆดูรีวิวเออถ้าเป็นเครื่องสำอางถ้ามันเป็นของอะไรที่มันเป็นแบบเฉพาะเจาะจงอ่ะก็ต้องดูว่ามันเข้ากับเราไหมเสื้อผ้า
อื มๆ อืม อืม ๆ ค่ะ
นะคะลุคต่างๆบางทีเราเห็นแบบนางแบบใส่แล้วสวย
สวยจังอืม
เออพอมาใช้กับตัวเราเองมันแบบ
<chuckles> อาจจะยังไม่ได้นะ
เออมัน อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าผู้บริโภคในยุคปัจจุบันเนี้ย
อืม ๆ อืม ค่ะ
เขามีมีมีความฉลาดมีสติกันมากขึ้นเพราะว่าบางคนเขารู้เลยเนี่ยโอ้อันเนี้ยโฆษณา
อืม อืม อืม
อันเนี้ยรีวิวจริงอ่าบางคนแยกออกแต่ก็ยังมีคนที่แยกไม่ออกอยู่
อือๆๆ ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นใช้สติในการช้อปปิ้งด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ทิ้งท้ายกันนิดนึงนะคะกับเรื่องของการช็อปสนุกอาจจะสร้างผลเสียกับผู้อื่นนะการช็อปแบบสนุกเนี่ยอาจเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีกับคนซื้อแต่ในฝั่งของผู้ประกอบการเองนะคะไม่ได้มีแค่ผลดีทั้งหมดแล้วก็ผลเสียก็มีผลเสียเช่นกันแหละนะคะในตอนนี้เนี่ยหลายๆแพลตฟอร์มซื้อขายมักจะมีบริการ Cash on Delivery หรือว่า ซี โอ ดี ก็คือ
เก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินปลายทางที่ฉันบอกอ่ะบางทีสั่งของมาแล้วไปถึงบ้านแล้วไม่มีคนรับโทรศัพท์
อืม อื ม เดี๋ยวนี้เขามีการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะ อย่างเช่นแบบ เฮ้ย ของไม่ตรงปกอะ ไม่เอา
อ่ะอันอย่างนั้นได้อ่ะมีการแบบว่าแกะดูบางเจ้าเนี่ยขนส่งบางเจ้าให้แกะดูก่อนได้ถ้าสินค้าไม่ใช่สินค้าไม่ตรงปกคืน
เออ อืม อา ๆ ๆ ๆ คืน อืม
ได้นะคะแต่ต้องดูนะว่าขนส่งแบบเจ้าไหนบ้างที่ทำได้นะคะซึ่งอย่างอันนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นผลเสียกับผู้ประกอบการก็คือเรื่องของการเก็บเงินปลายทางเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
บางทีเนี่ยร้านเองก็ต้องรับความเสี่ยงเยอะมากเพราะว่าบางทีคือมันเกิดกระบวนการที่เขาเรียกอะไรนะคุณไนท์มันคือค่าใช้จ่ายอะในการแพ็คของอะ
อืม ค่ะ อาๆ ๆ
เอ่อลูกค้าสั่งของมาแล้วบางคนส่งฟรีไง
อา
อ่ะบางคนแบบค่าส่งฟรีนั่นนู่นนี่ใช้คูปองต่างๆก็แพ็คส่งกันไปพอส่งไปแล้วมันไม่มีคนรับอ่ะมันไม่มีเก็บเงินปลายทางไม่รู้จะไปเก็บที่ใคร
อือๆ ๆ อือๆ <chuckles> อื ม ๆ
ของตีกลับมานะคะก็ทำให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาก็เสียต้นทุนในเรื่องของแบบค่าส่งด้วยเสียเวลาด้วย
ค่ะ อื ม อืม
อะไรหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเอ่อต้องใจเขาใจเราเนาะอ่
อืม ใช
ย่าให้เรื่องของการแบบ ซื้อขายที่มันเป็นอะไรไวๆอย่างเงี้ย
อืม
เออมันทำให้เสียทั้งคนซื้อทั้งคนขายเลยแล้วกัน
ใช่ มีจริยธรรมนะคะ
อ่า
ทั้งคนซื้อคนขายเลย
ใช่
<laughs> ทั้งคู่
ใช่แล้วค่ะนะคะอ่านบทความเต็มๆกันได้ค่ะที่เว็บไซต์
อืม
แบไต๋ ดอท คอม ค่ะ
ทิ้งท้ายคำคมสัปดาห์นี้นะคะ การได้ตื่นมาใช้ชีวิตคือโอกาสที่ดีที่สุดค่ะ จาก ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ใช่แล้วค่ะและนี่คือ Post It รายการนี้มีแต่คิดบวกนะคะสัปดาห์นี้แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าต้องติดตามกันนะว่ามีอะไรมาฝากกัน
อืม ค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนลากันไปก่อนนะคะเพราะว่าหมดเวลาลงแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการ Post It ครั้งต่อไป และติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง radio แปดเก้าห้า ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช พร้อมร่วมแบ่งปันข้อมูลหรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรดิโอ แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี